สวัสดีครับผมนายแพทย์ขุมทนถนนทิพย์ครับจบจากสำนักแพทย์เป็นรุ่นที่ 3 ของมหาวิทยาลัยครับวันนี้ก็ได้มาเข้าร่วมรับโล่แสดงเกียรติคุณว่าเราเป็นศิษย์เก่าดีเด่น นะครับความรู้สึกในวันนี้ก็รู้สึกอบอุ่นครับ หลายปีที่ผมไม่ได้กลับมาที่มหาวิทยาลัยตั้งแต่ด้านหน้าเลยทุกอย่างก็ดูเปลี่ยนไปนะครับอาคารโครงสร้างทุกอย่างเปลี่ยนไปแต่สิ่งที่ยังเหมือนเดิมเลยคือความอบอุ่นที่ยังมีนะครับที่อาจารย์ทุกๆท่านมีให้กับนักศึกษาผมภูมิใจครับที่เป็นศิษย์เก่าของวลัยลักษณ์เป็นศึกศิษย์ของมหาวิทยาลัยเพราะมหาวิทยาลัยลักษณ์ทำให้ผมเป็นคนดีครับทำให้ผมเป็นคนที่ จบออกไปแล้วทำประโยชน์ให้กับสังคมมากกว่าตนเองครับผมภูมิใจที่เป็นศิษย์ของวลัยลักษณ์ครับก็เนื่องในโอกาส 30 ปีนะครับอยากจะฝากให้กับ นักศึกษาหรือทุกๆคนนะครับที่ ยังคงศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยลักษณ์แล้วก็หรือว่าจะจบออกไปแล้วนะครับอยากให้มองว่าความสำเร็จเนี่ยเมื่อเราได้มาเนี่ยมันจะมีความสำเร็จใหม่เข้ามาหาเราเรื่อยๆ นะครับนั่นคือความท้าทายที่เราจะต้องเจอ และเราจะต้องก้าวเพื่อที่จะไปคว้าความสำเร็จ นั้นๆเพื่อเป็นรางวัลให้แก่ชีวิตของเราต่อไปขอบคุณครับ